สภาพชีวิตแม่สีดา พัวพิมลได้ตังค์เดือนละ สี่พัน ขอข้าวฟรีกิน หากย้อนกลับไปเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับ แม่สีดา พัวพิมลแม่ของอดีตพระเอกผู้จากไปอย่างออฟอภิชาติพัวพิมลที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว โดยทางด้านแม่สีดานั้นเคยมีผลงานละครต่างๆมากมายในอดีต แต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันแม่สีดานั้นมีชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้หลังจากที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างออฟอภิชาติไป ซึ่งปัจจุบันชีวิตของแม่สีดานั้นก็ลำบาก มีเพียงทางด้านอดีตคนรักของลูกชายอย่างต่ายสายธารนิยมการ คอยดูแลแม่สีดาตลอดเวลาที่ผ่านมาโดยด้านแม่สีดาเล่าว่า ที่หายไปจากวงการเพราะไม่มีคนจ้างหรืออาจจะติดต่อลำบากเพราะตอนนี้ตนเองได้เช่าบ้านอยู่ ไม่มีรถขับเวลาไปไหนมาไหนต้องนั่งแท็กซี่แต่บางทีก็ไม่มีตังค์ติดกระเป๋าเลยขึ้นรถเมล์ก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะตาที่เคยเป็นต้อยังรักษาไม่หายขาด โดยแม่เล่าว่าตกงานครึ่งปีแม่ไม่มีข้าวกินต้องอาศัยข้าวแจกโควิดกินถ้าวันไหนมีตังค์ก็จะซื้อข้าววันละกล่องแบ่งกินวันละสองมื้อพยายามหางานแต่ก็ไม่ได้เครียดไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านต้องขายของใช้ที่เก็บไว้พวกกระเป๋าเข็มขัดจนจะไม่มีอะไรเหลือแล้วอยากทำงานงานอะไรแม่ก็ทำหมดที่ผ่านมามีรายได้จากการรับจ้างทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนเสิร์ฟอาหารในร้านหรือทำอาหารส่งเหมือน เดลิเวอรี่ ใครให้งานอะไรทำหมดให้ประทังชีวิตของแม่ได้แต่ช่วงโควิดที่ไม่มีงานจริงๆขอแค่ล้างจานเขายังไม่รับเลยลูกเอ้ยชีวิตเราไม่มีอะไรเลยมันเป็นเวรกรรมของแม่จริงๆช่วงที่ยังไม่มีโควิดอย่างน้อยเราก็ประทังชีวิตให้ไปพ้นๆเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็มีค่ากินค่าเช่าห้องพักแต่พอมาเจอโควิดขึ้นค่อนปีเนี่ยแม่แย่เลยเครียดนะทั้งนี้แม่ยังเปิดใจถึงบุตรอีกคนหนึ่งที่ใครหลายคนทราบดีว่าแม่มีบุตรสาวด้วยโดยแม่บอกว่าลูกสาวเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วและที่สำคัญลูกเขาสามแล้วอาจารย์คงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมไม่อยู่กับลูกคือไม่อยากรบกวนเขาหนึ่งเราอยากให้เขาอยู่กันเป็นครอบครัวลูกเขาโตแล้วเราก็ไม่อยากไปเป็นภาระให้เขาเขาก็ส่งเสียให้ใช้เหมือนกันนะทุกเดือนถึงแม้ไม่ได้เยอะอะไรเขาก็ยังให้ให้ได้ตามกำลังของเขาจริงๆแล้วเราเป็นแม่ก็มีความสามารถทำโน่นทำนี่ก็ไม่อยากรบกวนลูกเพราะเขามีลูกอีกสามถ้าเราไปอยู่กับเขาสิเป็นภาระถ้าเขาส่งเสียก็ให้มาเดือนละสี่พันก็จบอยากเลี้ยงหลานคิดถึงหลานใจจะขาดคิดถึงลูกใจจะขาดแต่เราต้องอดกลั้นเพื่อต่อสู้ของเราเองไปก่อนใจก็ไม่อยากให้เขาชวนอยากให้เขาอยู่อย่างนั้นบางครั้งก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้แต่ละคนเข้าใจทุกคนมีคำถามแบบอาจารย์ว่าทำไมไม่เข้าไปอยู่กับลูกทั้งที่ครอบครัวลูกก็โอเคดีเขาไม่ได้มีอะไรกับเราไม่ได้โกรธเคืองกันเพียงแต่อยากหลบมาสู้ชีวิตของเราเองดีกว่าแล้วให้เขาอยู่ตามลำพังอย่างไรก็ดีแม่สีดาย้ำว่าไม่เคยเกี่ยงงานเลยแต่งานหายากมากรวมทั้งงานละครถ้ามีใครติดต่อมาก็รับหมดฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ